เริ่ม สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวไปเรื่อย เบื่อยไปดิ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวไปเรื่อย ซีซั่นสอง เบื่อยไปดินะครับผม เป็นรายการท่องเที่ยวที่แบบเบื่อยๆนะครับผม จริงๆคอนเซปต์ก็เหมือนเดิมกับเที่ยวไปเรื่อย แต่เพียงแค่ว่าคืออยากเพิ่มชื่อใหม่แค่นั้นแหละ นะครับ ไม่มีอะไร ตอนนี้เราอยู่ที่สนามหลวงนะฮะครับเราอยู่ที่สนามหลวง ไม่ใช่สนามหลวง เอ่อกองสลาก ครับ เรากำลังจะขึ้นรถเมล์กันนะฮะ และรถเมล์สายที่ผมกำลังจะขึ้นเนี่ยมาพอดีเลย โอ้โห ตรงจังหวะด้วยสายสองนะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นก่อน เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถเมล์สายสองนะครับผม ซึ่ง เอาจริงช่วงนี้ก็ขึ้นรถเมล์สายสองบ่อยมากนะครับผม เพราะว่าเราไปสถานที่ที่หนึ่งนะครับ เป็นสถานที่ที่ ช่วงนี้ผมไปบ่อย นะครับผม มันอยู่ในแถวทองหล่อนะ ช่วงนี้มีที่หมาย ไปแค่ไม่กี่ที่ ไม่ เอ็ม บี เค ก็ทองหล่อนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว ไปทำไม ไปเดี๋ยวดูกันนะ ช่วงนี้โควิดใช่ไหม โควิดยังระบาดหนักอยู่ วันที่ถ่ายเป็นวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก อืม เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม นั่นแหละ ไม่รู้จะถ่ายได้ กี่ช็อตนะครับ เดี๋ยวดูกัน เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ใน ห้าง ไม่ใช่ห้างเนี่ย มันเป็นภัตตาคารนี่หว่า หรือห้างวะ ช่าง ก็ตอนนี้เราอยู่ในกินซ่าทองหล่อนะครับ ตอนนี้อยู่เริ่มไปตอนนี้เราอยู่ในทองหล่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม กำลังจะเข้าห้องน้ำนะครับ จะบอกให้ทุกคนรู้ทำไมวะ เออ ช่างมันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปหา สิ่งที่ เป็นจุดเป้าหมายในวันนี้แล้วกันนะครับ โอเค ตามนั้น เพิ่งเข้าห้องน้ำเสร็จ ตอนนี้เราอยู่ที่ บี ที เอส ทองหล่อนะครับ เพื่อที่เราจะไป ซอยสุขุมวิท ห้าสิบสาม นะครับ นั่นแหละ คุณรู้จักร้านเมดไหม นั่นแหละ ร้านนั้นแหละ เดี๋ยวผมเข้าไป นะ เผื่อท่านที่ยังไม่รู้นะฮะ เมดจริงๆมีสองสาขา มีทองหล่อกับ เอ็ม บี เค ทองหล่อก็อยู่สุขุมวิท ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม อืม นั่นแหละ เดินเข้าไป แต่ว่าถ่ายติดเมดไม่ได้เด้อ ไม่ได้ขออนุญาตเขาไว้ ก็คงถ่ายได้แค่ นิดๆหน่อยๆนะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยเจอกัน เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สาย ห้าศูนย์หนึ่ง ครับผม รถเมล์สายที่ค่อนข้างว่าหายากอยู่นะ ก็รถน้อยนะครับผม แล้วก็แทบจะไม่มีใครรู้ว่าห้าศูนย์ไปแถวๆไหนบ้างนะครับผม เอาเป็นว่าหาใน Google เอง โอเค นั่นแหละ หาใน Google เองตามนั้น นั่งรถเล่นแหละ เรื่อยๆ อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อ แถวๆถนนเทพลีลานะครับ สุขุมวิทสาม เอ้ย ไม่ใช่สุขุมวิท <laughs> รามคำแหง สามสิบเก้า นะครับผม เบลอแล้ว รามคำแหง สามสิบเก้า นะครับ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดีนะครับผม ก็กะว่าจะหาอะไรกินก่อนนะครับ เมื่อกี้กูเพิ่งกินเมดมา <laughs> ได้แหละ จะไปไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ทำ สวัสดีชาวโลก ตอนนี้เราอยู่ที่ อยู่ที่ไหนวะ แม็กแวลูนะครับ ที่ศรีนครินทร์หัวหมากนะครับ นะ ที่เกี่ยวกับไมค์จ่อปากแล้ว กูไม่ได้ใส่ไมค์ด้วยโทษที ก็เดินดูอะไรก่อนนะครับ เรามาปิดที่สุดท้ายกันที่อนุสาวรีย์ชัยนะครับผมนะ ก็มีแค่นี้แหละนะ สำหรับการเที่ยวไปเรื่อยเบื่อไปดินะครับผม นั่นแหละ สามทุ่มแล้วกูจะกลับบ้าน สามทุ่มกว่าแล้วด้วย โอเค ไปละ บาย เป็นรายการท่องเที่ยวที่แบบเบื่อๆนะครับผม จริงๆคอนเซปต์ก็เหมือนเดิมกับเที่ยวไปเรื่อย แต่เพียงแค่ว่าอยากใช้ชื่อ อยากเพิ่มชื่อใหม่แค่นั้นแหละนะครับ ไม่มีอะไร เพราะว่าเราไปสถานที่ที่หนึ่งนะครับ เป็นสถานที่ที่ช่วงนี้ผมไปบ่อยนะครับผม มันอยู่แถวทองหล่อนะครับผม อยู่แถวทองหล่อ ผมก็นั่งรถไปเรื่อยเปื่อยนะครับผม จริงๆไม่ได้เปื่อยหรอก มันมีที่หมาย ช่วงนี้มีที่หมาย ไปแค่ไม่กี่ที่ ไม่ เอ็ม บี เค ก็ทองหล่อนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปทำไมนะ ไป เอ็ม บี เค ทำไม ไปดูกันนะ ช่วงวันที่ ยี่สิบ เท่าไหร่วะ ยี่สิบ เท่าไหร่วะ ลืมวะ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก